อยากปรึกษาจังค่ะกำลังเจอกับตัวเองตอนนี้ใช่ไหมคะ เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ หลายคำถามมากค่ะที่ถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แฟนไปมีมือที่3นะคะ แล้วก็พะรุงพะรังกันอยู่แบบนี้ค่ะ จะรอดไม่รอดนะคะ แฟนจะคือแตกต่างจากเมื่อก่อนมากเลยค่ะโค้ชนู่นนั่นนี่เขาจะขอแยกทางแยกห้องอะไรมากมาย อันดับแรกเลยเมื่อคุณเจอเหตุการณ์นี้สถานการณ์นี้นะ เวลาที่คุณทุกข์เข้าใจค่ะ เราอะเวลาที่เราทุกข์จิตเราจะไปผูก เพราะว่าเรายึดว่าคนคนนี้เป็นของเรา คนคนนี้เป็นสามีฉันนะ เธอมีสิทธิ์ เธอเป็นใคร เธอมีสิทธิ์มาแย่งสามีฉัน เราก็จะไปตามไปสืบไปตามถึงบ้านไปอะไรแบบนี้ อันดับแรกเลยคุณต้องหยุด หยุดเป็นผู้หญิงแบบนั้น ถ้าคุณต้องการที่จะเป็นของดีให้กับตัวเอง คุณต้องเข้าใจตัวเอง การเข้าใจคือตัวเองคือการกลับมาดูตัวเองก่อน กลับมาดูสภาวะใจตัวเองณปัจจุบันก่อน เฮ้ย ฉันทำให้ฉันกินไม่ได้ ฉันทำให้ฉันนอนไม่หลับ นี่ ฉันรักตัวเองไหม นี่กลับมาดูตรงนี้ก่อน กลับมาดูกายหยาบ กลับมาดูอารมณ์ กลับมาดูใจตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองตรงนี้ก่อน แล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาภายนอกได้ ทุกอย่างมันจะคลี่คลาย คุณจะมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปตาม ไปให้ความรู้สึกกับอำนาจข้างนอก ไปใส่ใจสิ่งภายนอก ทั้งที่ไม่ได้ใส่ใจตัวเอง พลังงานคุณจะหด พลังงานคุณจะเปลี่ยน และคุณก็จะเกิดความทุกข์กับตัวเอง เพราะว่าคุณต้องเข้าใจตัวเองก่อน เฮ้ย เช็คอารมณ์ตนก่อนสิปัจจุบัน เช็คสภาวะใจฉันก่อนสิ สภาวะอารมณ์ฉันเป็นแบบไหน ดูตรงนี้ และจะตอบตัวเองให้ได้ เมื่อคุณนิ่ง เมื่อคุณสงบ คุณจะสามารถแก้ปัญหาได้ แต่เมื่อคุณวิ่งตามสิ่งพวกนั้นจะไม่มีวันจบ คุณวิ่งตาม คุณอยากชี้ให้คนอื่นจบ มีสิทธิ์อะไรมายุ่งกับสามีฉัน คุณไปชี้หน้าว่าคนอื่น มันไม่มีทางจบค่ะ การที่มันจะจบเรื่องราวพวกนี้ได้ มันจบเริ่มจากตัวคุณ มันจบเริ่มจากการที่คุณรู้ตัวเองและการเปลี่ยนแปลงและการตัดสินใจที่แน่ชัดกับตัวเอง นี่มันจบที่ตัวคุณ มันไม่ได้จบคนอื่น คนอื่นเขาไม่มีทางจบ คนที่จะจบทุกอย่างได้คือตัวคุณ เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์นะคะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก